มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะฮะก็ถือว่าผ่านไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียวนะอ่ะมาดูหน้ากระดานต่อครับ มวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเวทีมวยรังสิตครับ ทู โฟร์ ยู สี่ คู่แล้วก็ดูคู่ขนานกับแอปพลายทีวีนะฮะตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไป คู่แรกวันนี้เปิดหัวได้เอ็กต้าอึงบอลครับหนึ่งร้อยสิบห้ามา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ส่วนไอ้ศรัทธาจิตอาสาบางแก้วมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ผ่านแล้วสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่สองนี่ฉลามขาวครับนี่น่าจะเป็นกล้องทะเลมวยไทยนะหนึ่งร้อยสิบสอง วันนี้เขาเจอกับยิ้มสยามครับ ยิ้มสยามก็มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ครับ คู่รองนี่กฤษดาแดงรถดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ฉายตะวันมา หนึ่งร้อยสามสิบ เมื่อเช้ากลับมาชั่งใหม่เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะ ฉายตะวันบุรณามวยไทยแล้วก็คู่เอครับเก้ามงคลเพชรยินดีคารามี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อเช้านี้ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบพอดีส่วนชามะนาวครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า นี่คือสี่คู่ช่อง true four U อ้าวมาดูทางแอปพลายทีวีนะครับธีรพัฒน์หนึ่งร้อยสิบสาม ธีรพัฒน์เอือบนก็มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ส่วนซุปเปอร์บอลครับเมื่อเช้านี้ก็มาเยอะหน่อยกำลังลดอยู่นะกำลังวิ่งน้ำหนักอยู่เกินอยู่ประมาณสักสองปอนด์นะซุปเปอร์บอลนะฮะ น่าจะเป็นสอแสงชัยนะเพราะว่าในใบรายการเขาไม่ได้เขียนเอ่อ ไม่ได้เขียนสีเสื้อไว้น่าจะเป็นซุปเปอร์บอลสอแสงชัยละคู่เจ็ดใจสิงห์ครับลูกเจ้าแม่ใส่ทองหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพอดีเขาเจอกับเจ้าเพชรครับ ส่วนลงรถยกครับก็มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพอดี คู่ที่เจ็ดนิโรธครับจิตอาสาบางแก้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกพอดีวันนี้ต่อน้ำหนักให้หนึ่งอำนาจหนึ่งปอนด์ หนึ่งอำนาจก็มาหนึ่งอำนาจ อึงบนก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ครับ คู่เอกช่วงที่สองก็โอเล่ครับกับนิเชาคู่นี้เคยปะทะมาหนึ่งครั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วครับวันนี้โอเล่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นิเชาหนึ่งร้อยสามสิบห้าโอเล่มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกินไปหนึ่งปอนด์กลับมาชั่งใหม่ก็ผ่านฉลุย ส่วนนิเชาว่าเช้านิเชาน้อยสี่โมงเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสอง คู่นี้ที่ผ่านมาในไอ โอเล่แพ้มานะถ้าผมจำไม่ผิดนะเอามาดูมารับมวยชอบวันนี้คู่แรกนี่เอ็กตร้ากับศรัทธานะแหมคู่นี้ต้องว่ามวยเด็กนะก็น้ำหนักก็หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เอ็กตร้านี่ก็เพศครบเครื่องนะศรัทธานี่ก็เดินบู๊เดินชนเข่าในเหนียวแหมผมดูว่าศรัทธาเมื่อเช้าดูเนื้อตัวร่างกายแล้วดูดีนะผมยังชอบเป็นศรัทธาครับ ส่วนคู่ที่สองนี่แม่ยังยิ้มสยามดูเนื้อตัวสูงยาวกว่าส่วนฉลามขาวนี่ก็ มาเสียบกระทันหันนะผมเอาผมยังชอบว่ายิ้มสยามครับแล้วก็คู่รองนี่จัดไปที่กฤษดาแดงรถดีคู่เอกนำรายการวันนี้ยังชอบมวยเข่าแบบเจ้าชามะนาวนะเพราะก้าวมงคลนี่หายไปผมว่าหายไปนานอ่ะ วันนี้ศรัทธา ยิ้มสยามชามะนาวสามตัวนะศรัทธา ยิ้มสยามแล้วก็ชามะนาวส่วนคู่เอกช่วงที่สองก็ยังชอบไปที่นิเชานะวันนี้นิเชาน่าจะ บดปี้ไอ้เจ้าโอเล่ได้นะคู่นี้ก็อยู่ที่พละกำลังนะทั้งหมดแปดคู่วันนี้ครับนี่ รายทีวีดูคู่ขนานไปเลยครับมวยรักมวยชอบเรียบร้อยน้ำหนักจริงน้ำหนักสอบเรียบร้อยมาแล้วครับอ่ะขอท่านเฮงเฮงรวยรวยกับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้เวทีมวยรังสิตลาไปก่อนเช้านี้วันนี้เจอกันศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนมวยครับสวัสดีครับผม
อ่ะพี่น้อยบ้านโป่งนะฮะต้องแนะนำด้วยน้อยบ้านโป่งนะฮะนี่เจ้าพ่อน้ำพริกตาแดงขุนนนท์นะฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้มวยรักมวยชอบจัดให้กับทางบ้านเหมือนเดิมสี่คู่นะ
ครับผม
ช่องทีวีสองคู่
อ่ะเมื่อวาน
แล้วก็ แอปพายทีวี
ครับ
สองคู่อ่ะเริ่มจาก
เมื่อวานเมื่อวานก็บาดเจ็บจากหวยนะแต่วันนี้เรามาลุ้นมวยต่อ
อ่ะ
เราเป็นนักสู้นะฮะ
อ่ะช่อง ทู ฟอร์ ยู สองตัว
อ่ะวันนี้เอาไปครับ สองช่องสี่คน
อ่ะ อ่ะฮะ
คนแรกเลย ผมชอบฉลามขาว
ฉลามขาวสีเสื้ออะไรเนี่ย
อ่า อ่าอเทพสุภาก็อยู่ในเครือของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
อ๋ออยู่ในซ้อมอยู่สองสายไหมเนี่ยนะ
นะครับผมครับผม ใช่ใช่
วันนี้เขาเจอกับยิ้มสยามร้อยสิบสอง
ผมชอบ ครับผมครับผมลุก
เป็นไงมั่งไอ้ฉลามขาวนี่สิ
รามขาวในประเภทนอกได้ในดีอ่าชกมวยแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ อ่า
หลากหลายกว่าดูว่าหลากหลายกว่านะวันนี้
ครับ ฮะ
ชอบเรียกฉลามขาวครับ
ฉลามขาวอ้าวอีกคู่หนึ่ง
ครับผม อีกคู่ก็ผมชอบก้าวมงคล
หายไปนานนะ
ที่หายไปนั้นไปแข่งกีฬาไม่ได้หายแบบหายไปไหนนะก็ติดกิจกรรมของโรงเรียนก็ไปแข่งกีฬาก็ได้เหรียญได้แล้วครับกลับมาก็
อ่ะ อ่ะ อ่ะฮะ ครับ
เข้ามาซ้อมปกติแล้วนะผมดูว่าการผ่านมวยก้าวมงคลจะได้เปรียบชามะนาว
ครับ ได้เปรียบกว่านะ
ครับผม
ออกไปที่ฉลามขาวกับเก้ามงคลสำหรับช่องทรูอ้าวทางแอปพลายทีวีอีกสองตัว
กับก้าวมงคล ครับผม ครับผม ทั้งแอปทั้งแอปนี่คนแรกผมยังชอบเป็นที่นิโรธ
นิโรธนะ
นะฮะทรงมวยนี่อาจจะโฉงฉางนิดนึง
ไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวยแต่ลูกลูกเสียดสีหรือว่าการเบียดไประยะยาวๆเนี่ยผมรู้ว่านิโรธจะได้เปรียบในเรื่องของแรงปะทะใช่ครับ
ลูกปะทะ แต่ว่าสามยกให้หนึ่งอำนาจพริ้วนะ
สามยกกินเงินน่าลำบากนะต้องต้องต้องเดินเบียดเดินชนตลอด
พริ้วแน่นอน นะฮะ
ถ้าไปยืนอยู่ห่างๆนี่ว่าเสร็จเหนืออำนาจได้
อ่า
ชนะได้คือต้องถึงตัว
เดินบี้เดินชน
ใช่ครับ
ให้ไอ้หนึ่งอำนาจออกแข้งซ้ายไม่ได้
ครับผมครับ
ฮ่าพี่น้อยก็เลยออกไปที่นิโรธ
ครับผม
อ่าจิตอาสาบางแก้ว
ครับ
อ้าวคู่เอกภาคที่สองครับ
คู่เอกก็โอเล่กับมิเชา
ครับ
ก็แพ้มาก็จริงโอเล่แต่แพ้มามากประมาณสองปีแล้วมันมันมันผมว่าอดีตลืมไปได้แล้วเพราะมันนานมาก
นะฮะ อ่า ครับ
นะฮะวันนี้ผมดูยังดูว่าโอเล่นาทีนี้การผ่านมวยได้เปรียบ
ครับ
นะ ต่อ หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสม
ครับ
ผมก็ยังชอบที่โอเล่ครับ
โอเล่นะนิโรธกับโอเล่นะ
ใช่ ครับผม
อ้าวย้ำอีกทีช่องทีวีก็ฉลามขาวกับก้าวมงคล
ครับ
แล้วก็แอปพลายทีวีก็นิโรธกับโอเล่นี่สี่ตัวชูชื่นใครชอบก็ตามพี่น้อยไม่ได้ไม่ชอบก็
โอเล่ครับผม ครับผม ตาม ไม่ชอบก็ ไม่ว่ากัน
สวนกันอ้าว
ครับผม
น้ำหงน้ำพริกเหมือนเดิม
น้ำพริกก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับจำหน่ายเหมือนเดิมติดต่อมาได้นะครับ
เป็นไงลูกค้าช่วงนี้พี่น้อย
ก็ปีใหม่รู้สึกว่าก็จะสำรองมาเยอะ
อ่ะเอา
มีติดต่อมาเยอะมากนะฮะ
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าสามห้าเก้าห้าสองติดต่อมาได้นะครับยินดีรับทุกเสียงทุกสายนะครับผม
อ่า อ่า อ่ะ TikTok ก็ไปตามพี่น้อยบ้านโป่งได้นะ
ครับบ้านโป่งนะครับผม
ก็ใครไม่ลองลองกินเนี่ยลองไปลองทักทาย
ลองได้ครับสองสามกระปุกไม่สั่งได้เลยนะครับ
อ่าอร่อยนี่ผมอ่าซื้ออยู่ประจำผมบอกเลยว่าผมการันตีได้เลยว่าอร่อยหน่อยถึงเครื่องถึงพริก
ครับผม ครับ ครับผมตำเองครับตำเองครับ
อ่า แล้วไม่หวานด้วย
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่น้อยมากเช้านี้ครับครับผม